มีเรื่องที่อยากจะหยิบยกอยากเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของความล้มเหลวนะครับ พันเอกแซนเดอร์สตอนอายุ หกสิบห้า เขาได้รับเช็คประกันสังคม เช็คฉบับแรกของเขา เป็นมูลค่า เก้าสิบเก้า เหรียญ เขายากจน เขามีแค่บ้านหลังเล็กๆ มีรถยนต์เพียงคันเดียว เขาตัดสินใจว่าเขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทำอย่างไรกับชีวิตเขาเพื่อให้ชีวิตเขาอยู่รอดได้ในอนาคต เพื่อนของเขา เคยชอบสูตรไก่ทอดของเขามากนะครับ แล้วความเป็นจริงที่ว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่มีเพียงความคิดเดียวที่อยู่ในสมองเขาตอนนั้น เขาเลยตัดสินใจที่จะลงมือทำ เขาจึงออกเดินทางจากรัฐเคนทักกี้ที่เขาอยู่ และเริ่มเดินทางไปยังรัฐต่างๆของเขาในสหรัฐอเมริกาทุกแห่งนะครับ เขาไปเสนอกับร้านอาหาร บอกว่าเขามีสูตรไก่ทอดที่มีคนชื่นชอบมาก และพร้อมที่จะแจกสูตรเหล่านั้นให้ฟรี เพื่อแลกกับสินค้าที่ขายในเปอร์เซ็นต์ที่เขาอาจจะได้เพียงเล็กน้อยจากเปอร์เซ็นต์ของยอดขายเหล่านั้น เขาได้รับการปฏิเสธ ทุกแห่งร้านอาหารที่เขาเดินทางไป เขาได้รับการปฏิเสธ และคุณทราบไหมครับว่าเขาได้รับการปฏิเสธมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง การปฏิเสธที่เขาได้รับนะครับมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง จนถึงครั้งที่ หนึ่งพันเก้า เขาได้รับการตอบรับเป็นครั้งแรก ด้วยความสำเร็จเพียงครั้งเดียวที่เขาได้รับการตอบรับ ผู้พันฮาร์ตแลนด์ แซนเดอร์ส ได้เปลี่ยนนิสัยของคนกินทั่วโลกด้วยไก่ทอดที่มีชื่อว่าไก่ทอดเคนตักกี้หรือ เค เอฟ ซี ในปัจจุบัน ดังนั้น ผมอยากให้พวกเราตระหนัก นะครับว่า ความล้มเหลวจริงๆไม่มี มีแต่การล้มเลิกเท่านั้นนะครับ ผมอยากให้พวกเรานึกถึงคำพูดของโทมัส อัลวา เอดิสัน ที่บอกว่า ผมไม่ได้ล้มเหลว แต่ผมค้นพบ หนึ่งหมื่น วิธีที่ยังทำไม่สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นในที่สุดเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ อะไรก็ตามที่เรายังทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ คือบทเรียนที่เราจะสามารถนำมาใช้เป็นประสบการณ์ได้ในปัจจุบันครับ